ก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักร้องและก็นักแสดงชาวไทยอย่างเจสันยังที่ได้โพสต์คลิปบรรยากาศตอนที่ขอน้องอีฟแฟนสาวนอกวงการแต่งงานพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นแล้วก็ติดแฮชแท็กท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายและก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อเจสันยังนั้นได้ลบรูปภาพพรีเวดดิ้งจนเกลี้ยงไอจีเหลือเพียงแค่ภาพถ่ายคู่กับสาวคนหนึ่งและก็ภาพถ่ายของตัวเองไว้เท่านั้นซึ่งหลายๆคนอาจจะพอทราบว่าเจสันยังเดิมทีนั้นก็มีกำหนดจะแต่งงานกับแฟนสาวตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ปีที่แล้วแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ก็เลยทำให้งานวิวาห์เลื่อนออกไปแต่ถ้าว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่เมื่อถึงวันสิ้นปีที่ผ่านมารูปภาพทั้งหมดกลับถูกลบหายเกลี้ยงซึ่งงานนี้เราชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าดูท่าจะส่อแวววิวาห์ล่มแล้วหรือไม่ซึ่งงานนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ต้องรอให้เจสันยังออกมาชี้แจงอีกทีจะดีกว่านะครับ